สวัสดีค่ะ นักเรียนพลังสมาธิเสกเงินล้าน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันค่ะว่าทำไมเราต้องนั่งสมาธิเพื่อเสกเงินบนโลกออนไลน์กันค่ะ และทำไมเราต้องมานั่งสมาธิสายเสกกันด้วยนะคะ เหตุผลที่ครูได้ปล่อยสมาธิไปก่อนที่พวกเราหลายๆคนจะมาเรียน อี พี นี้นะคะ ให้ไปสังเกตตัวเองค่ะว่ามีความแตกต่างอย่างไรกับชีวิตของเราบ้างนะ หลายๆคนอาจจะปรับสมดุลทางด้านจิตใจนะหรืออาจจะมีพลังของการโฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนามากขึ้น หรือเพิ่มพลังในการดึงดูดสิ่งที่เราตั้งจิตและก็คิดเอาไว้ว่าเราอยากจะได้สิ่งนั้นค่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ห้า ข้อนี้ความสำคัญของการนั่งสมาธิสายเสกมีอะไรกันบ้างนะ ครูนำมาฝากพวกเรา ห้า ข้อค่ะ ไปฟังกันเลย ข้อแรกเลยนะคะ การนั่งสมาธิเนี่ยจะเสริมความชัดเจนและความมุ่งมั่นตั้งใจของเราค่ะ หลายๆคนก็จะมีความสม่ำเสมอในการนั่งสมาธิใช่ไหม เราเริ่มมีความชัดเจนในตัวเองแล้วว่า เออ หนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยนะ ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีแต่ขาขึ้น เป็นเศรษฐีมีความมั่งคั่งร่ำรวยได้เร็วมากขึ้น คือเราต้องกลับมาโฟกัสกับโลกภายในใช่ไหมคะ สมาธิเนี่ยช่วยลดความฟุ้งซ่าน เพราะว่าในโลกออนไลน์ของเรานะ เต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย สมาธิเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญนะคะ เช่นเวลาเราจะทำคลิปหรือเวลาเราจะสร้างเนื้อหาหรือเวลาที่เราจะไลฟ์เนี่ยนะ การเจรจาหรือการตัดสินใจใดๆต่างๆเนี่ยมันจะเฉียบคมและก็แม่นยำมากขึ้นนะ และเราก็สามารถที่จะเชื่อมจิตใต้สำนึกเนี่ยกับเป้าหมายทางด้านการเงินนะคะ เช่นเวลาเราขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายก่อนใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านการเงินการงานสุขภาพเนี่ย เราตั้งเป้าหมายไว้ก่อนเลยว่าเราปรารถนาจะได้อยากจะได้สิ่งใด เช่นสมมติว่าจำนวนเงินที่เราต้องการในแต่ละเดือนนะคะ หรือภาพความสำเร็จในธุรกิจของเรานะ ในโลกออนไลน์ เราปรารถนาว่าเราเนี่ยอยากประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ ภาพมันเป็นยังไงนะ ให้เราฝึกนะคะ ฝึกที่จะคิดถึงภาพก่อนที่นั่งสมาธิก็ได้ หรือนะคะ ใช้วิธีการไปเสพสิ่งที่เราปรารถนาบ่อยๆ ให้มันซึมซับมาเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเวลาเรานั่งสมาธิเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิด เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดนะคะ พลังงานมันจะไม่โฟลว์นั่นเองนะ ความหมายที่ครูให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่าเราเนี่ยปรารถนาอะไรเนาะ และการนึกภาพเนี่ยจะช่วยให้จิตใต้สำนึกเนี่ยทำงานสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณด้วยนะ ยกตัวอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างแคมเปญสินค้าหรือก่อนที่เราจะทำคลิปขาย หรือก่อนที่เราจะไลฟ์เพื่อขายสินค้าเนี่ยนะคะ เราก็ใช้วิธีนะนั่งสมาธิ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนึกภาพนะคะ สิ่งที่คุณต้องการน่ะจินตนาการภาพยอดขายหรือสิ่งที่เราปรารถนาก็ได้อาจจะไม่ใช่ยอดขายก็ได้นะคะวิธีนี้นะจะช่วยทำให้คุณน่ะนะปลดปล่อยความกังวลได้นะคะและเราลงมือทำอย่างมั่นใจเพราะว่าเราได้ปล่อยวางนะทุกสิ่งทุกอย่างจากการตั้งเป้าหมายผ่านการนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วค่ะข้อที่สองค่ะนะสายเสกอย่างเราเนี่ยนะจะเพิ่มพลังงานในการดึงดูดและสร้างโอกาสทางด้านการเงินค่ะ เพราะว่าการส่งพลังงานเนี่ยไปยังจักรวาลเนี่ยสายเสกเราจะใช้หลักการของกฎแรงดึงดูดนะคะโดยใช้การตั้งจิตนะและก็ปล่อยพลังงานแห่งความมั่นใจออกไปนะคะคุณก็จะดึงดูดผู้คนหรือโอกาสที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณเข้ามานะคะและให้เราเนี่ยปรับการสั่นสะเทือนของเราเนี่ยพลังงานของเราเนี่ยเมื่อคุณอยู่ในสถานะของความอุดมสมบูรณ์ทางด้านจิตใจน่ะจิตของเรานะมีความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคือเรารู้สึกว่าเรามีเพียงพอแล้วเนี่ยนะคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเช่น ลูกค้าหรือรายได้ที่สอดคล้องกับพลังงานที่คุณส่งออกไปค่ะ ตัวอย่างนะคะหากคุณต้องการเพิ่มยอดขายในช่องทางออนไลน์นะให้จินตนาการว่าคุณเนี่ยกำลังรับคำสั่งซื้ออย่างต่อเนื่องนะเห็นภาพเงินเข้าบัญชีรัวๆๆนะคะและให้คุณพูดว่าทุกโอกาสกำลังมาหาฉันอย่างง่ายดาย ข้อที่สามค่ะ เชื่อมพลังจิตนะกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้อย่างแข็งแรง สมาธิเนี่ยจะช่วยค้นหาตัวตนของคุณที่แท้จริงค่ะนะหลายๆคนไปนั่งสมาธิการตั้งเป้าหมายในระดับจิตแล้วใช่ไหม หรือการนั่งสมาธิจูนกับตัวตนภายในนะใครยังไม่นั่งไปนั่งซะนี่แหละคือเหตุผลที่ครูได้ปล่อยสมาธิให้พวกเราไปลองนั่งดูช่วยค้นหาตัวตนที่แท้จริงเพราะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้คุณเข้าใจจุดแข็งและความเป็นตัวเองนะคะซึ่งมันมีความสำคัญในการสร้าง personal brand ของเราเพราะว่าการสร้างตัวตนของเราบนโลกออนไลน์เนี่ยเราจะต้องเน้นจุดเด่นที่แตกต่างเพื่อสร้างภาพจำบนโลกออนไลน์ใช่ไหมคะเมื่อเราสื่อสารจากตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะเราก็จะดึงดูดนะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มผู้ติดตามหรือกลุ่มลูกค้าเนี่ยที่เหมาะสมกับเราด้วยแบบนี้ดีไหมคะ และที่สำคัญนะจะทำให้คุณเนี่ยเพิ่มความมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะเราจะกล้าออกจากพื้นที่ปลอดภัยหรือหลายๆคนเรียกว่า safe zone ใช่ไหมคะเพราะว่าคลิปวิดีโอของครูที่ปล่อยเสียงสมาธิของครูเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึก ฮึกเหิมมีความมั่นใจกล้าที่จะออกมาไลฟ์สดนะกล้าที่จะออกมาทำคลิปวิดีโอหรือพูดหน้ากล้อง โดยที่ไม่กลัวนะคะไม่มีความกังวลที่มันจะผิดพลาดใดๆนะคะฉะนั้นนะก่อนที่เราจะพูดหน้ากล้องก่อนที่เราจะทำคอนเทนต์เนี่ยนะหรือก่อนที่เราจะไลฟ์หรือใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะให้เราพูดกับตัวเองว่าฉันเนี่ยนะ มาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน และฉันเนี่ยจะส่งพลังงานดีๆพลังงานแห่งความปรารถนาดี ทุกๆคอนเทนต์ที่ฉันปล่อยออกไปค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ สร้างสมดุลระหว่างจิตวิญญาณและการลงมือทำนะคะเพราะว่าสมาธิเนี่ยจะช่วยลดแรงต้านในใจนะคะลดแรงต้านในใจเพราะว่าหลายคนล้มเหลวจากการสร้างรายได้ในออนไลน์มาใช่ไหมคะเพราะว่ากลัวนะหรือกังวลและสมาธิเนี่ยจะลดความตึงเครียดทำให้คุณน่ะเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะหลายๆคนลองไปสังเกตตัวเองดูนะคะว่าหลังจากสร้างสมาธิเนี่ยคุณมีสิ่งนี้สิ่งที่ครูพูดอยู่หรือเปล่านะคะลดความเครียดลดแรงต้านคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยมันคือโอกาสและมันสามารถเป็นไปได้ในชีวิตของคุณเพราะว่าหลังจากที่เราได้ตั้งเป้าหมายแล้วนะคะการเสกจะทำให้เรารู้สึกว่าความสำเร็จนั้นน่ะมันมีโอกาสและมันเป็นไปได้จริง ซึ่งจะช่วยผลักดันนะให้คุณน่ะนะออกมาลงมือทำโดยไม่มีข้ออ้างค่ะ ยกตัวอย่างนะหากเราต้องการรายได้จากการทำธุรกิจบนออนไลน์เนี่ยหนึ่งแสนบาทนะ ก็ง่ายๆเลยนะให้เราจินตนาการนะผ่านการนั่งสมาธิก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตเรานะมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ยหนึ่งแสนบาทคุณก็นึกภาพนะนึกภาพตัวเลขหนึ่งแสนบาทขึ้นมาตรงหน้าเลยค่ะนะนึกภาพมาตรงหน้าแล้วก็ฟินแล้วก็รู้สึกดีกับชีวิตใหม่ของคุณเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปออกแบบว่าเราจะลงมือทำยังไงดีโอเคไหมคือในในแต่ละวันของคุณน่ะให้ อยู่กับเป้าหมายอยู่แบบมีความสุขนะคะโอเคไหมอย่าไม่ได้อยู่ในในรูปแบบของความขาดแคลนจำคีย์นี้ไว้นะนะคะอยู่ด้วยความสุขรู้สึกดีว่าเฮ้ยถ้ามันน่าจะดีนะ มันจะเป็นยังไงเนาะนะมันจะดีแค่ไหนวะถ้าคุณมีรายได้เดือนละหนึ่งแสนนะคุณก็ฟินไปกับมันเลยนะแล้วคุณก็คิดภาพต่อไปก็ได้เออถ้าฉันมีรายได้หนึ่งแสนเนี่ยชีวิตครอบครัวของคุณชีวิตเอ่อ ตัวคุณชีวิตครอบครัวของคุณนะพี่น้องคุณลูกคุณนะคะมันจะดีมากขึ้นยังไงคุณจะภาคภูมิใจให้คุณคิดแบบนั้นหรือถ้าคุณจินตนาการไม่เก่งคุณเขียนลงกระดาษได้ค่ะนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะมันมีจริตของการ visualization ต่างกันเนาะจินตนาการภาพไม่เก่งเราก็ใช้วิธีเขียนเอาก็ได้ค่ะนะคะอ่ะต่อไปข้อที่ห้าค่ะนะคะข้อที่ห้าเนี่ยนะคะ ข้อดีของการนั่งสมาธิสายเสกก็คือนะ เราเนี่ยนะการประสานงานระหว่างพลังงานและระบบดิจิทัลนะคะสมาธิจะช่วยสร้างการจัดระเบียบในความคิดของเรานะคะเพราะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยจะช่วยให้คุณวางแผนระบบงานออนไลน์อย่างเป็นระบบนะคะไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อการเขียนสคริปต์การจัดการโฆษณาหรือการตอบข้อความลูกค้าทุกอย่างที่จะต้องใช้กระบวนความคิดเนี่ยมันจะเป็นระบบมากขึ้นนะคะไม่วกไปวนมาหรือคิดไม่ออกเลยว่าจะตอบ จะตอบลูกค้าไปยังไงนะคะ อันนี้จะช่วยได้อย่างยิ่งนะให้คุณทำไปเรื่อยๆค่ะนะการนั่งสมาธิสายเสกเนี่ยนะจะช่วยดึงดูดทรัพยากรนะคะจะช่วยดึงดูดองค์ประกอบนะหรือดึงดูดคำชุดคำพูดต่างๆชุดความคิดต่างๆเมื่อเราตั้งจิตชัดเจนนะคะเราจะพบว่าโอกาสและผู้คนที่เหมาะสมเนี่ยจะเข้ามาหาคุณ เช่นนะถ้าใครทำธุรกิจที่จะต้องสร้างทีมเราก็จะดึงดูดทีมงานที่ดีเข้ามาด้วยใช่ไหมหรืออยู่ดีๆเราก็จะได้ดึงองค์ประกอบนะคะองค์ประกอบต่างๆหรือชุดข้อมูลบางชุดข้อมูลเนี่ยนะคะเข้ามาเพื่อทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้นอย่างเช่นคุณตั้งใจดึงดูดนะ ผู้ช่วยในการดูแลธุรกิจออนไลน์แล้วเราก็พบว่าเฮ้ยมันมีคนมาเสนอความช่วยเหลือในเวลาที่เหมาะสมพอดีนะอ่ะครูเคยนะยกตัวอย่างนะคะครูเนี่ยเป็นคนไม่ชอบตัดต่อใช่ไหมไม่ชอบเลยเรื่องงานกราฟิกนะเออครูก็ตั้งจิตนะคะตั้งจิตก่อนนั่งสมาธินะคะหรือ ช่วงที่เราผ่อนคลายเราก็ตั้งจิตว่าเออเราอยากได้ข้อมูลที่มันง่ายๆในการตัดต่อนะมันทำยังไงเนาะอยากจะได้ตัวหนังสือแบบนี้อยากจะได้การแทรกภาพอย่างนี้แบบนี้นะแบบสวยๆนะคือตอนที่เรามาทำแรกๆเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกันหมดนั่นแหละใช่ไหมตัดต่อไม่เก่งแต่ว่าพอเราตั้งจิตปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบอะไรบางอย่างนะมาเด้งมาเด้งผ่านปิ๊งแวบ <laughs> เออเฮ้ยเดี๋ยวลองลองเข้าไปไป search ใน YouTube เรื่องนี้ดีกว่าเออครูก็เจอมาครูก็เลยรู้เลยว่าเฮ้ยเออภาพสวยๆมันใน Canva มันก็มีนี่เนาะเออเราทำคลิปวิดีโอจาก Canva ก็ได้นี่ว่าหรือภาพในภาพฟรีๆจาก Pexels ก็สวยที่เป็นคลิปวิดีโอนั่นแหละค่ะก็เลยทำให้ครูเนี่ยได้ภาพดีๆนะมาแทรกในคลิปวิดีโอค่ะนี่คือทั้งหมดนะคะห้าข้อข้อดีจากการที่เรามานั่งสมาธิมาเรียนรู้การนั่งสมาธิสายเสกกันค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าการนั่งสมาธิสายเสกเนี่ยเรามีเคล็ดลับอะไรครูนำมาฝากสามข้อนะคะข้อแรกคือเราต้องนั่งสมาธิทุกวันนะคะวันละอย่างน้อยสิบนาทีใครทำได้มากกว่านั้นมีเวลาสามารถจัดสรรเวลาได้มากกว่านั้นนั่งไปเลยค่ะเพื่อฝึกจิตให้สงบและฝึกจินตนาการภาพค่ะถ้าเราจะมาสายเสกถ้าเราจะมาสายกดแรงดึงดูดนะคะสิ่งที่จะดึงดูดได้คืออารมณ์และความรู้สึกนะคะบวกกับการนึกภาพดังนั้นเนี่ยใครที่ยังนึกภาพไม่เก่งเราจะต้องฝึกทุกวันนะคะฝึกสงบจิตเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเราสงบมันจะเพิ่มพลังดึงดูดนะคะมันจะไร้แรงต้านและฝึกในการนึกภาพด้วยนะร่วมกันไปนะคะและเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ไวมากขึ้นเอาแบบนี้ไหมล่ะเอาแบบนี้ไหมนะ ข้อที่สองค่ะนะให้เราตั้งจิตและปล่อยวาง เมื่อเราสร้างภาพความสำเร็จไว้ในใจแล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่ไม่สำเร็จเนี่ยนะคะจะไม่เชื่อมั่นว่าจักรวาลเนี่ยจะส่งสิ่งนั้นมาให้คุณ ฉะนั้นเทคนิคในการปล่อยวางนี่สำคัญที่สุดค่ะ แล้วเดี๋ยวคลาสนี้ครูก็จะมีให้ด้วยนะคะว่าเราจะปล่อยวางยังไง ปล่อยวางวางใจในผลลัพธ์ยังไงนะ คือหลายๆคนเสกได้แต่มันไม่วางใจค่ะทุกคนนึกออกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยข้อที่สองคือคุณต้องเชื่อมั่นก่อนว่าโอกาสต่างๆนะคะหรือสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันได้มาแน่ คุณต้องรู้และคุณต้องชัวร์และคุณต้องเชื่อมั่นว่ามันมาแน่ ข้อที่สามค่ะ เราต้องโฟกัสที่การลงมือทำค่ะ คุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จจากการเสกได้อย่างเดียว การลงมือทำที่ได้ผลอย่างเร็วที่สุดเลยนะคะ การลงมือทำด้วยความสุขบวกกับความมุ่งมั่นและความตั้งใจนะคะ เออ โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะมานะ และที่เหลือเป็นหน้าที่ของจักรวาลค่ะ สรุปนะคะสำหรับ อี พี นี้การนั่งสมาธิสายเสกเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงนะคะ และก็สร้างสมดุลทางด้านจิตใจ ขณะที่เราเสกนะ ก็จะช่วยส่งพลังงานแห่งความมั่นใจนะ และเพิ่มพลังดึงดูดนะ ให้โอกาสที่ดีเนี่ยเข้ามาหาตัวเรานะ ทั้งสองวิธีเนี่ยช่วยเสริมพลังกันและกันในการสร้างรายได้บนออนไลน์ที่ยั่งยืนและมีความสุขค่ะ นั่งสมาธิบวกกับการเสกด้วยนั่นเองค่ะ ก็จบ อี พี ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันใน อี พี ที่สองนะคะว่าเราจะจัดการความคิดและอารมณ์ของเราอย่างไรดีนะคะ ในระหว่างที่เราอยู่ในกระบวนการดึงดูดรายได้หลักแสนรายได้หลักล้านกันค่ะ ไว้เจอกันใน อี พี ที่สองนะคะ บ๊ายบายค่ะ